Yeah, let's go. I am not the first with the curse, with the verse that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words, and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get let's go. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing everybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, looking at
Skill Ultimate ยังไม่พร้อม
สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับผมทาโร่นะครับ ในตอนนี้ผมเองได้เล่นเป็น Zata นะ เรามาดูทีมเราก่อนละกันนะครับผมทีมเราเนี่ยเป็นทาร่าป่านะ เป็นหยาน offlane นะครับ หยานเนี่ยอันดับ 93 ของประเทศนะ ส่วนด้านล่างเนี่ยเป็นอ้อยอันดับ 16 ของประเทศนะครับ รูปแบบตัวละครด้านล่างของทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นตัว late game นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเราที่ต้นเกมกว่า ผมคิดว่าน่าจะคุมต้นเกมได้ดีในตานี้นะครับ แล้วก็อาจจะต้องพยายามโฟกัส แล้วก็จบภายในต้นเกมไม่ได้นะ late game ก็อาจจะต้องไปพึ่งของหยานตัวเดียวเลยครับสำหรับทีมเรานะ โอเคพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ
ยินดีต้อนรับ
ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะ จะเป็นยังไงบ้างในตอนนี้ก็ไปลุยกัน ก็เริ่มต้นมานะผมก็เดินไปที่เลนกลางนะฮะสำหรับ mage นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะ เล่นไปตามปกติเลยครับ ตัว Zata เนี่ยจะต้องอาศัยช่วงต้นเกมเยอะนิดนึงนะ พยายามเลเวล4ให้ได้ก่อนที่จะ fight มังกรนะครับ ค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆนะ ถ้าเราเลเวล4ได้ก่อน fight มังกร แปลว่าเรามีโอกาสได้มังกรเนี่ยแทบจะ 100%แล้วนะครับ เพราะด้วยความที่ Zata เนี่ยเลเวล4มันค่อนข้างจะ OP มากๆนะ มันเป็นตัวละครที่ ตอนเลเวล4น่าจะทำให้ทีมของเราเนี่ยแข็งแกร่งมากๆนะครับผมสำหรับคนที่เล่น Zata เป็นน่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าถ้าเลเวล4ไป fight มังกรยังไงก็มีโอกาสชนะสูงมากๆครับตรง fight มังกรนะ จังหวะนี้แก๊กก็เหมือนจะไปเล่นเยอะเกินไปนิดนึงครับ ก็เลยโดนไปนะ ตัวผมเองก็ช่วยอะไรไม่ได้ด้วยนะครับ แล้วผมก็ซิกของอยู่ด้วยนะ ก็เลยไม่ได้ไปช่วยนะครับ แต่จริงๆเขาก็น่าจะดูสักนิดนึงว่ามันดึงได้ไหมนะ buff ฟ้าฝั่งตรงข้ามอ่ะ ก็เดินสูงไปเรียบร้อยฝั่งข้ามปิดหลังเนาะแล้วตัวเองไม่มี skill หนีด้วยนะครับ ไม่เป็นไรนะเราก็ค่อยๆเล่นของเราไปนะผมไม่ต้องซีเรียสนะ ตอนนี้ก็หลังจากเคลียร์กลางเสร็จนะครับ เล่นตาม timing ปกติเลยเราก็จะมาแท็กป่านะ แล้วเหมือนทีมเราเนี่ยจะได้ kill กลับมาจากทางด้านของ เทวนะนะครับผมก็น่าจะดึงได้นะ แล้วก็เทลยิงไปนะครับ ช่วงต้นเกมเนี่ยเทลก็จะเก่งกว่าทางด้านของ กระต่ายมากๆนะครับ carry ของเขาเนี่ยเป็นตัว late game แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการคุมต้นเกมของเราเนี่ยยังไงก็ทำได้ดีกว่า 100%นะครับ อาจจะต้องระวังทางด้านของอ้อยนิดนึงนะเพราะว่าตัวอ้อยเนี่ยพอมันเป็น offlane มันอาจจะเติมไวแบบผิดปกตินิดนึงนะครับ ตอนนี้ผมเลเวล4แล้วนะก็ มากรุ๊ปตรงด้านล่างนะครับยังไงการันตีมังกรแน่นอนนะมาหลอดเดินมาแบบนี้ แก๊กดึงแบบนี้ผมบินแบบนี้ก็น่าจะไม่รอดครับผมค้างบินไว้ก่อนนะรอเผื่อฝั่งตรงข้ามมาเติมนะครับ จากนี้เขามาเติมนะผมก็บินต่อไปที่ทางด้านของตัวเลนเลยเรียบร้อยเก็บตัวเลนมาได้นะครับ เทคนิคการบินของ Zata อันนี้เผื่อใครไม่รู้เลยนะ ไอที่การบินที่มันจะทำ5 stack หรือว่าอะไรก็ต่างๆก็ตามเนี่ยมันเริ่มจากการคุมมือซ้ายให้เป็นก่อนครับคุมปุ่มเดินให้เป็นนะ ถ้าเกิดเราจะบินใช่ไหม ใช้แบบฟอร์เรนก็ได้ครับ skill ulti แล้วก็ปล่อยเคลื่อนที่แล้วก็ปล่อยนะประมาณนั้นนะครับ skill เคลื่อนที่อะไรพวกนี้คล้ายๆกันนะครับผมสำหรับการฝึก Zata นะจริงๆมันเป็นตัวละครที่เล่นไม่ยากนะแต่มันเลือกใช้ skill ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับตอนนี้ก็พยายามไล่บินไปนะจะบิน5ย้ายเข้าไปนะแต่จังหวะนี้เขา flicker โยกออกไปได้นะครับผม บินดีนะแต่เขาออกได้สวยกว่านะครับ จังหวะนี้เพื่อนเราแตก2หรือเปล่าเนี่ยเรียบร้อยนะแตกไป2คน สถานการณ์4-6 ไม่เป็นไรครับใจเย็นๆนะค่อยๆเล่นไปนะ ถึงเราจะเป็นตัวต้นเกมเราก็ไม่จำเป็นจะต้องเร่ง timing ตัวเองนะครับก็พยายามเล่นมันไปตาม timing ตามรูปเกมต่างๆนั่นแหละ เล่นไปตามฮีโร่เล่นไปตาม combo ของเรานะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ kill มา2 kill นะครับผมก็มีส่วนร่วมกับเกม3ตัวนะ ก็ถือว่าพอเป็นเกมที่มี Zata เนี่ยการ kill ต้นเกมมันค่อนข้างดูเดือดกันนิดนึงนะครับจังหวะนี้อ้อยดักผมก็พยายามบินขึ้นไปเล่นทางหน้าของตัวเลนแล้วก็เหมือนจะเก็บตัวเลนมาได้นะสวย อย่างเมื่อกี้ผมก็เลือกที่จะบิน4นะไม่บิน5นะมันไม่ได้ใช้บิน5ทุกครั้งนะครับคือถ้าเกิดเราเล่น Zata เป็นเราจะรู้ว่าจังหวะไหนเราควรบิน3บิน4บิน5นะถ้าเกิด บินเป็นเราก็ต้องใช้ให้เป็นด้วยนะครับแต่ผมเนี่ยก็ไม่ได้รู้มากว่าจะต้องบิน stack 0ยังไงแบบบินไม่มี cooldown บินลด cooldown เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้แบบละเอียดตรงนั้นมากนะครับเพราะว่าผมเองก็ไม่ใช่ main Zata นะ แต่ผมเนี่ยเล่น mage ไปนะก็จะรู้ timing ของ mage ว่าเราควรทำอะไรเราควรปล่อย skill ตอนไหนใช้จังหวะยังไงนะครับตอนนี้ก็ ค่อนข้างเจ็บเลยนะโดน poke ไปเฉยๆนะยังไม่ได้บินด้วยนะครับแต่ผมไม่บินเพราะว่าคิดว่าอ้อยอาจจะมี ulti นะเขาก็อาจจะออกไปได้อยู่ดีนะครับเก็บบินมาเล่นด้านล่างนะ ตอนนี้เพื่อนเราไล่มาผมก็บินตัดเข้ามาด้านในเลยครับแต่เหมือนจะเลือกได้แค่1ตัวนะก็ตัดสินใจเลือก mage ฝั่งตรงข้ามไปเก็บ mage มาได้นะผมเก็บลิเดียมาได้นะสวย ตอนนี้ score kill เนี่ย7-6นะผมแล้วผมเดินมาจังหวะนี้นะ timing มันแปลกๆเนาะ คืออ้อยโผล่มาเฉยเลยซึ่ง ผมไม่คิดว่าอ้อยจะโผล่มาใน timing นี้เลยนะครับก็เลยตัดสินใจเดินผ่ากลางแม่น้ำไปนะ ก็กลายเป็นช็อตพลาดแบบพลาดง่ายไปหน่อยนึงนะครับ ต้นเกมเราทำให้เพื่อนค่อนข้างเยอะนะตอนนี้ก็คือเก็บมา5 kill แล้วนะครับ ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีสำหรับตัวผมนะในช่วงต้นเกมนะครับถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะตอนนี้บินตามมานะแต่อ้อยโหนออกไปฝั่งนู้นนะครับไม่เป็นไรนะ ผมไม่มีบินแล้วนะ เฮ้ยโอ้โห นึกว่าจะเก็บมาหลอดกันได้แต่ไม่ได้ฮะ ติ๊กถอยนะเพราะว่าผมค่อนข้างเจ็บมากๆครับ ตอนนี้ผมค่อนข้างมีเงินนะ ค่อนข้างรวยเลยแหละเพราะว่าได้คิวมาค่อนข้างเยอะเลย ก็ต้องพยายามพยุงให้ได้ครับพยายามแบบหาทำให้ได้นะให้เพื่อนเล่นได้ง่ายนะครับตอนนี้ข้อดีของการหยิบเทลมาผมก็ไม่ได้มองว่ามันแย่นะไม่ได้มองว่ามันแย่นะครับ เพราะว่าตัวเทลอ่ะมันไม่มีตัวเข้าถึงเยอะนะมีแค่อ้อยนะครับซึ่งถ้าเกิดแบบเก็บ skill หลบดีๆแล้วก็ถ้าเกิดยืนคู่กับทางด้านของ แก๊กเราเนี่ยแล้วก็ให้ตัวอื่นเข้าไปเล่นด้านในเนี่ยปล่อยแก๊กกับเทลยืนคู่กันไปเลยนะก็น่าจะพอเล่นได้นะครับ ก็มาหลอดช็อคมาเนาะ แก๊กกดล้างให้ยังไงเทลเนี่ยมันสวนพวกมาลงมาหลอดพวกแบบตัวที่เข้ามาหาเนี่ยตายอยู่แล้วนะเทลมันค่อนข้างยิงแรงมากๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเกมอื่นที่แบบฝั่งตรงข้ามก็มีตัวต้นเกมเยอะเนี่ยมันอาจจะเล่นยากกว่านี้นะ จังหวะนี้เซตเกมของเซตไอเทมของผมเนี่ยก็ ผมเซตตามอันดับหนึ่งนะครับแล้วก็มาแก้ไอเทมในเกมเอานะก็คือบางครั้งเนี่ยผมก็อาจจะเล่นอีกแบบนึงบางครั้งก็จะเล่นอีกแบบนู้นแบบนี้เนาะคือตัวไอเทมผมอ่ะไม่ซ้ำกันเลยครับไม่ซ้ำกันเลยนะผมเลยไม่ค่อยแนะนำเรื่องของไอเทม rune พลังแฝงอะไรนะมันแล้วแต่เกมที่ผมจะเลือกมาใช้อ่ะ ถ้าเกิดคนเล่นแบบอยู่ใน rank เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็จะเริ่มเข้าใจนะว่าเอ้ยไอเทมพลังแฝงอ่ะมันไม่ได้ตายตัวขนาดนั้นนะครับตอนนี้ผมก็บินเก็บลิเลียมาได้นะแต่ว่าผมเข้าลึกไปหน่อยนึงนะครับก็เลยแตกไปนะแต่ไม่เป็นไรครับ ก็ยังโอเคอยู่นะ ทีมเราเนี่ยก็ ยังเล่นได้เรื่อยๆนะถึงเราจะแบบ สูสีกับฝั่งตรงข้ามแต่รู้สึกว่าทีมเราเนี่ยเริ่มดูดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็โมเมนตัมเป็นใจอยู่นะ จังหวะนี้พยายามจะเข้ามาเล่นกับเพื่อนนะผมแต่ก็ไม่ได้นะแต่อย่างนี้จะเอาสุดเลย แต่ก็ไม่ได้ได้เท่านี้นะครับแบบนี้ก็น่าจะต้องกลับไปกลางๆก่อนนะ ก็ตัวอันตรายสำหรับทาร่าในตอนนี้ก็ค่อนข้างจะหลายตัวมากนะทาร่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะแต่ผมคิดว่าเขาน่าจะเลือกมาเพื่อพยุงต้นเกมนะครับแล้วก็เหมือนจะพยุงต้นเกมที่แบบต้นเกมเราเป็นแก๊กอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาน่าจะเอาไปเล่นแบบเจอพวกอ้อยเจอพวกแบบตูเรในช่วงต้นเกมมันเล่นได้อยู่นะ เพราะว่ากว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเก่งค่อนข้าง late game มากๆนะครับ จังหวะนี้ ว่าไงผมตัดสินใจจะบิน แต่เหมือนเขาจะออกไปนะก็เลยแบบยังก่อนดีกว่า
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เพื่อนติ๊กเปิด dark แล้วครับผมก็เดินมาเปิด dark กันนะผมก็ตัดสินใจบินเข้าไปเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมบินเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็น่าจะกลับไปรีก่อนนะ อยากให้เลือดเต็มแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาบินใหม่ในวงไฟก็ได้นะ แต่เหมือนจะมีเลือดหลังบ้านนะก็เลยไม่ตัดสินใจไปรีดีกว่านะครับผมก็เดี๋ยวค่อยไปเก็บเลือดหลังบ้านแล้วนะ จังหวะนี้ก็โป๊กๆนะครับผมโป๊กๆไปหน่อย โอเคได้อยู่ ก็พอเก็บเลือดหลังบ้านมันก็ฟื้นเลือดมาค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ครับพอที่จะเล่นต่อได้อยู่นะ จังหวะนี้มาหลอดช็อกมาแบบนี้ผมก็สวนไปด้วย ulti นะครับผมบินขึ้นไปนะเรียบร้อยนะมาหลอด มันจะมีตัวเลนนะ <laughs> แม่ตัวเลนนี้ผิวออกไปได้นะ ตอนนี้ว่าไง เคลียร์กลางก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะว่าผมยังไม่มีบินด้วยนะ ผมค่อนข้างเริ่มเดินห้าวได้นะครับเพราะว่ามี item ที่ทำให้ตัวเองอึดขึ้นแล้วก็ ตัวผมเองเนี่ยก็ กำลังจะบินเลยโดน skill ลิเลียขัดก่อน คือตัวผมเองเนี่ยพอมันเริ่มแบบ มีของ item อึดๆเนี่ยผมก็สามารถนัว fight ได้ค่อนข้างดีนะครับจังหวะนี้ก็ ไหลจะบินนะก็เลย flick เล่นต่อนะผมเห็นเพื่อนเข้ามาด้านหลังนะ แต่ก็เกือบตายเหมือนกันนะ ก็ถือว่าเป็นช็อตที่กล้าเล่นไปหน่อยนึงนะครับจริงๆถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเนี่ย มีของวันนี้ผมอาจจะตายได้จังหวะนี้นะ จริงๆมันไม่ใช่จังหวะที่ดีเท่าไหร่นะในการ flick เล่นเมื่อกี้นะครับถือว่าเป็นจังหวะที่พลาดด้วยซ้ำนะแต่ว่า ข้อดีคือ ฝั่งตรงข้ามมันยังไม่เกิดขนาดที่จะปิดเราได้นะครับก็โชคดีไปนะ อย่างนี้แก๊กพยายามจะดึงใครหรือเปล่าทาร่าเข้ามาด้านในแล้ว ไม่มีอะไรก็เคลียร์ creep กันไปก่อนครับ ต้องพยายามบินให้เร็วแล้วก็บินให้ เร็วหน่อยหนึ่งนะในตอนนี้เพราะฝั่งตรงข้ามค่อนข้างผิวนะครับ ต้องบินให้เร็วหน่อยหนึ่งนะจังหวะนี้บินติดหินนะ <laughs> ก็มีพลาดกันบ้างนะก็มีพลาดกันบ้าง ก็เก็บมาหลอดมันได้ครับจังหวะนี้สวยอยู่ คือที่ผมบอกว่าให้บินให้เร็วเพราะว่า ตัวฝั่งตรงข้ามอ่ะมันจะบินชนตัวฝั่งตรงข้ามไม่ได้ damage มันจะหายไปเยอะนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นตัวละครที่พิวนะจะทำให้เขาแบบเราจะอาศัยจังหวะที่เขาเนี่ยใช้ skill เคลื่อนที่กันไปแล้วนะครับอย่างเช่นลิเลียเนี่ยแปลงร่างแล้ว สลิมเนี่ยโดดไปแล้วนะครับผมอ้อยโหนไปแล้วอะไรแบบนี้ถ้าเราไม่รีบบินเนี่ยเขาก็จะมี skill ต่อใช่ปะล่ะมันก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถดิ้นหลุดไปได้นะครับคือไม่เหมือนกันนะถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นตัวช้าๆนะครับเป็นตัวช้าๆเนี่ยเป็นตัวขาตายเราอาจจะบินช้าๆได้นะครับบินช้าๆได้นะ คือมันใช้ต่างกันนะเราจะต้องไปดูเรื่องตรงนี้นิดนึงนะ Zata มันไม่ได้ยากที่การบินนะเอาจริงๆการบิน5 stack 4 stack 3 stack อะไรเงี้ยมันบินง่ายนะครับมันบินง่ายไม่ยากเลยนะแค่คุมมือซ้ายเป็นเนี่ยมันก็บินได้แล้วนะครับแต่ปัญหาคือจะเลือกบินยังไงแล้วก็บินตามฝั่งตรงข้ามยังไงบิน ยังไงให้ฝั่งตรงข้ามเล่นยากนะครับจังหวะนี้ไอเข้ามาแบบนี้ก็ไม่รอดแล้วครับผมก็จะไหลต่อไปที่แต่ว่ามันถึงนิดเดียวนะถึงนิดเดียวนะผม โหเกือบตายเลยจังหวะนี้ต้อง flick ให้ทาร่าบังเลยครับคือผมก็กลัวทาร่ามันจะหลบไง <laughs> ก็เลยต้อง flick ออกมาลึกๆเลย คือแบบบางทีแบบไม่ได้เล่นด้วยกันใช่ไหมล่ะมันไม่ได้โฟกัสเราอย่างเงี้ยทาร่า แล้วเราแบบเฮ้ยเพื่อนบังแน่เลยแต่เพื่อนโยกหลบแบบไม่ได้ดูเราไงเพื่อนโยกหลบฟึบเรียบร้อยเราตาย จังหวะนี้น่าจะบิน3ก็น่าจะตัวเลนตายนะครับหาตัวเลนก่อนเรียบร้อยนะ อย่างจังหวะนี้ก็บิน3นะจะบินโชว์4 5ก็ได้นะแต่บิน3พอแล้วเพราะว่ายังไงฝั่งข้ามก็ตายนะถ้าบิน5เนี่ยคงไม่ถึงเขาหรอกเขาก็คงเคลื่อนที่หนีไปแล้ว จากนี้ออยโหนมาว่าไงเพื่อนมันก็เกินไปนะถ้าจะเอาทีมเรา3คนเนี่ย3-1อ่ะ แต่นี้ก็พยายามดันบ้านไปครับ คือ ผมค่อนข้างคุมต้นเกมได้ดีมากๆนะเกมมันก็เลยค่อนข้าง smooth มากๆในตอนนี้นะครับจริงๆถ้าเกิดผมเนี่ยเล่นต้นเกมไม่ได้ก็อาจจะลำบากนะครับบินตามอ้อยไปเลยนะครับเรียบร้อย คือไอ Zata ulti มันว่าแรงใช่ปะไอที่บินแล้วก็แทกโดนตัวมันก็แรงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราบินตามเร็วๆได้เนี่ยมันก็จะกระแทกฝั่งตรงข้ามปุ๊บตามทั้งที่เขาก็พยายามหนีเรานะผมแต่ก็โดน skill เรากระแทกไปเรื่อยๆนะก็ตายอยู่ดีนะครับตอนนี้ก็บินไหลออกมานะด้านนอกแล้วก็กลับบ้านดีกว่า <laughs> เด็กครึ่งหลอดนะ ก็ตอนนี้อาจจะต้องเริ่มโฟกัสการจบเกมแล้วถ้าจบได้จะเป็นผลดีกับทีมเราค่อนข้างมากเลยครับเพราะว่าพอไป late game แล้วเราจะต้องพึ่งหยานหนักเลยตัวเดียวนะครับแต่เทลเนี่ย late game ก็ถือว่าแรงมากๆเหมือนกันอยู่นะ ก็ต้องไปลุ้นนะครับผมว่าจะเป็นยังไงแต่เทลฟิกเล่นจังหวะนี้ถือว่าทำได้ดีเลยครับ แล้วก็เหมือนจะไล่ทางหน้าของตัวเลนไม่ได้นะจังหวะนี้ผมมีบินอยู่ก็รอจังหวะอยู่นะผม มาเราโดนมาวันนี้ผมก็บินไล่ตามไปแล้วก็เรียบร้อยนะเพื่อเราเก็บมาหลอดไปได้สวย แบบนี้ก็มีโอกาสจบเกมฝั่งตรงข้ามได้ค่อนข้างจะสูงขึ้นมากๆครับด้วยความที่เดี๋ยวผมจะมีบินอีกรอบในตอนไฟขึ้นบ้านนะ ตอนนี้ก็ อีกประมาณ8วิแล้วก็จะมีบินละ เนี่ยถ้าได้บินแล้วก็ฝั่งข้ามตายสัก2ตัวนี้ก็มีโอกาสจบบ้านแล้วนะตอนนี้บินก็กำลังจะมาแล้วครับผม ก็บินดักเข้าไปด้านในเลยครับแล้วก็บินลึกเข้าไปเลยนะไล่ฝั่งตรงข้ามเลยให้เพื่อนเราเนี่ยได้ตีป้อมไปเลยนะครับแล้วก็บีบพื้นที่เข้ามาด้านในค่อนข้างเยอะมากๆแล้วเทลยิงป้อมไปก็เรียบร้อยจบบ้านไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมาสรุปให้นะว่าตัว Zata เนี่ยมันเก่งยังไงนะครับตัว Zata มันเป็นตัวที่เก่งในช่วงต้นเกมมากๆครับไปจนถึงประมาณเลเวล12นะประมาณเลเวล12หลังจาก12ไปแบบพอเริ่มเลเวลเยอะขึ้นฝั่งตรงข้ามเริ่มมีของ4ชิ้น5ชิ้นแล้วมันเริ่มเป็นงานยากของ Zata แล้วครับหรือฝั่งตรงข้ามเริ่มขึ้นกันเวทแล้วก็เป็นงานยากมากๆแล้วนะครับแล้วก็ตัว Zata เนี่ยมันค่อนข้างแพ้ CC แบบจุกจิกนะมันทำให้แบบบางครั้งมันบินพลาดได้ด้วยการโดน CC แบบนิดเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็พยายามบินแล้วก็คุมต้นเกมคุมกลางแม่น้ำคุม object ให้เพื่อนแล้วก็ค่อยๆไล่เก็บ object ไปแล้วก็ไล่ๆไปเรื่อยๆจนจบบ้านฝั่งตรงข้ามได้นะครับจบได้ก็พยายามรีบจบนะโอเคประมาณนี้สำหรับการเล่น Zata ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย